สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวปิ้นจะพามาชมนะคะ รถอีกคันนะคะ เป็น Next Gen Ranger Sport เช่นเดียวกันค่ะ4x2 แบบบวกแพ็กเกจ 60,000 บาทนั่นเองก็คือบวกแพ็กเกจเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นสีส้มนะคะเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ดอกเบี้ย 0% 48 งวด ดาวน์ 25%นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวด ลูกค้าสามารถดาวน์มากหรือดาวน์น้อยกว่า 25%ได้นะคะ แต่ว่าดอกเบี้ยก็จะตามโปรโมชั่นอื่นๆอีกนะคะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมค่ะว่าตามโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%เราตกแต่งติดอุปกรณ์อะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ บางชิ้นลูกค้ามีการชำระเงินเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น roll bar เหล็กของ Hummer ด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ สำหรับในรุ่นของ Ranger Sport 4x2 บวกแพ็คสีส้มคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวรถนะคะจะอยู่ที่ 1,044,000 บาท บวกสีส้มอีก 10,000 บาท ก็จะอยู่ที่ 1,054,000 บาท นั่นเองค่ะสำหรับ Ranger คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะจะอยู่ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ที่เราติดตั้งนะคะเป็นชุด Raptor ค่ะ ชุด Raptor นะคะ ก็จะเป็นกันชนด้านหน้านะคะ แบบนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ตรงแคร้งตรงนี้ค่ะ ว่าจะเป็นสีเงินหรือเป็นสีดำนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีเงิน เพื่อให้เป็นแบบ two-tone ตัดกันนิดหน่อยนะคะ กับสีรถ ลูกค้าจะสามารถเลือกเป็นสีดำล้วนก็ได้ค่ะทำให้รถเนี่ยดูดุดันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะคะสำหรับรถที่เพิ่มแพ็กเกจเข้ามานะคะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะคันนี้เลือกเป็นกระจังหน้า FORD ดำดำล้วนนะคะ FORD Ford แล้วก็ไม่มีนะคะ แบบไม่มีไฟด้านบนนะคะ ตรงนี้ปกติก็จะมีไฟด้วยแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ สามารถเลือกได้ เพิ่มอะคริลิกค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้กับฝากระโปรงด้วยอะคริลิกสีดำติดคำว่า Ranger บนฝากระโปรงนั่นเองจ้ะ คันนี้ไม่ได้ติดครอบไฟด้านหน้านะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะมาพร้อมกับชุดกันชนหน้าของ Raptor นั่นเองค่ะ แต่งให้เหมือน Raptor เลย ก็จะเป็นชุดคิ้วล้อนะคะ แบบเรียบแบบนี้มาเป็นชุดเดียวกันนะคะ กับชุดกันชนด้านหน้าล้อค่ะ เราทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่นะคะ เป็น ล้อขนาด 20 นิ้วค่ะ ยางของโยโกฮาม่านะคะ 275/55 R20 จ้ะ อันนี้ลูกค้าเพิ่มส่วนต่างของราคายางล้อนิดหน่อยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ ในส่วนของแพ็กเกจค่ะ เราก็จะมีเพิ่มกล้อง 360 องศาใช่ไหมคะ มันก็จะมีติดตั้งอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วย แล้วก็ตรงด้านหน้ารถด้วย นอกจากที่เป็น เซ็นเซอร์แล้วก็จะมีนี่นะคะ กล้องตรงด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเรดาร์นะคะ ด้านล่างกระจัง ช่วยในการขับขี่ก็ส่งเตือนการชนด้านหน้านะจ๊ะ ส่วนด้านข้างเราติดฟิล์มให้กับลูกค้าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใส่ถาดกันรอยให้นะคะสำหรับการมือเปิดประตูแล้วก็การกันเล็บข่วนต่างๆ ด้านบนคันนี้ขอเพิ่มเป็นราวหลังคานะคะ เป็นสีดำล้วนค่ะ เพิ่มความสวยงาม อันนี้เราใช้แบบแปะนะคะ ยึดกาว 3M แล้วก็แบบแปะลงไป ในส่วนของ roll bar นะคะ ลูกค้าขอเป็นของ Hamer นะคะ เรียกว่ารุ่นปืนกลนะคะสำหรับ roll bar รุ่นนี้นะคะ เช่นเดียวกันก็เป็นที่นิยมมันจะมีให้เลือก 2 ยี่ห้อนะคะ ก็จะเป็นของ Hamer แล้วก็ของ Outlander นะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้า request มาเป็นรุ่นไหนนะคะ อันนี้ในส่วนนี้ลูกค้าเพิ่มเงินมานะคะ แล้วก็จะมีอะคริลิกค่ะ Ranger สีดำนะคะ ตัดกับสีส้มของตัวรถนั่นเองจ้ะ อุปกรณ์อย่างอื่นที่เราถอดก็เราก็จะคืนลูกค้าไปนะคะ ใส่ในท้ายกระบะด้านหลังจ้ะ เนี่ยถ่ายให้ดูรอบคันนิดนึงนะคะ ว่าติดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว รถมีความสวยงามแล้วก็เท่นะคะ แล้วก็มีความดุดันมากทีเดียวเลย เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนิดนึงค่ะสำหรับในรถของรุ่น Ranger Sport ลูกค้าอาจจะดูมาบ้างแล้วนะคะ จากคลิปอื่นๆนะคะ ของปิ้นนะจ๊ะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz เลย แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายเพิ่มคันนี้ ก็ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ Ranger Sport อันนี้แผงประตูด้านข้างค่ะ ก็จะมีสำหรับที่วางแก้วนะคะ อันนี้จะมีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นแบบ push start จ้ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะจ๊ะ ถุงลมนะคะสำหรับรุ่นนี้ให้มาถึง 6 ใบเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Ranger Sport นะจ๊ะตำแหน่งเกียร์ค่ะ แล้วก็จะมีรองรับนะคะ Type C USB แล้วก็แท่นชาร์จแบบไร้สายนะคะสำหรับรองรับโทรศัพท์ที่ชาร์จแบบไร้สายนะคะ ภายในห้องโดยสารค่ะ ของรถ 4 ประตู ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีสว่างสีเบจค่ะ ก็จะทำให้ดูไม่อึดอัดนะคะ ดูกว้างนิดนึงค่ะ สบายตานะคะ ก็จะมีตำแหน่งจับขึ้นรถนะจ๊ะสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวพามาดูผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นหรือว่าเงื่อนไขการออกรถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ทุกจังหวัดค่ะที่เบอร์ปิ้นเลยค่ะ 081 ค่ะ 796 4997 หรือว่า 086 335 0341 สามารถ add ไลน์เบอร์โทร 086 335 0341 เข้ามาสอบถามพูดคุยโปรโมชั่นกันก่อนได้นะคะ ก่อนตัดสินใจ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ รถมีกี่สีลูกค้าทักเข้ามาถามก่อนนะคะ เพราะว่าเหลือสีจำนวนจำกัดมากๆค่ะสำหรับในรุ่นของ Everest Sport บวกแพ็กเกจ 60,000 บาทนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ติดตามคลิปอื่นๆได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ กด Subscribe ไว้ได้เลยค่ะ จอดใกล้ๆกันก็คือสีเทาดำนะคะ อันนี้ปริ้นรีวิวไปแล้วเนาะ ก็หาดูได้ค่ะในคลิปในช่องนะคะสำหรับสีเทาดำคันนี้ค่ะ เปลี่ยนล้อยางมาขนาดเท่ากันเลยค่ะ 20 แต่ว่าก็จะเป็นคนละซีรีส์กันเนาะ อ่ะ ให้ดูด้านข้างนิดนึง ก็จะพอดีทำมาแบบพอดีกับซุ้มล้อเลยนะคะทำให้รถดูเหมือนแรปเตอร์มากๆเลยค่ะ ถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ย ด้านข้างก็เช่นเดียวกันจ้ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ